งานสี่ครั้งแรกเนาะ
ครับผม
ใช่ครับ
ก็ต้องยอมรับว่าตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่งาน Feed ได้ชวนพวกเรา Love Sick สองพันยี่สิบสี่ มาออกงานครับ แล้วก็เป็นงานแรกของพวกเราหลังจาก on อี พี หนึ่งไปด้วยครับผม
ก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเวทีใหญ่มากครับ แล้วก็ร้องสดด้วยครับ
คนเยอะมากเลยอะแบบ
เออ
ขอบคุณทุกคนจริงๆที่มาหากันครับผม
วันนี้โชว์เพลงอะไรกันไปคะ
เพลงสั่นครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างเออเป็นยังไงบ้างคะได้
เพลงประกอบซีรีส์ของพวกเรา
on stage เพลงนี้แล้ว
ครับผมก็ on stage เพลงสั่นตอนที่เราซ้อมกันมา แล้วก็มีการคุยกันกับผู้กำกับกับเอ่อกับพี่ชีวินเขาบอกว่าเวทีจริงก็ไม่ได้ใหญ่มาก ผมก็เลยแบบไม่ได้คาดคิดไม่ได้เตรียมการมา แต่พอมาเจอจริงก็เวทีค่อนข้างใหญ่ครับ แต่ว่าผลงานที่เราได้โชว์มาก็
โอเค
ถือว่าพอใจครับถือว่าทำได้มาตามมาตรฐานของพวกเรา
เป็นที่น่าพอใจ
แสดงว่าพร้อมขึ้นทุกเวทีแล้วตอนนี้
ครับผมพร้อมครับ
พร้อมครับผม ไม่ว่าจะเป็นงานไหนนะครับ
เฮ้ย
รับหมดครับผม
รับหมดรับหมด
พร้อมขึ้นครับ
อ่ะฝากนะคะฝากงานนี้หน่อยให้แบบว่า เพราะว่างานนี้จนถึงเย็นเนาะเดี๋ยวเผื่อใครๆมาพวกเรามีเดินพรมด้วยเนาะ
อ่ะพี่กิตฝากงาน
ก็อยากให้ทุกคนนะฝากติดตามซีรีส์ Love Sick สองพันยี่สิบสี่นะครับ ตอนนี้แล้วก็
ฝากงานก่อนเริ่มฝากงาน
ฝากงาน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 
ก็งานนี้
ฝาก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  Love Sick ก่อน
เอาละ
อ่ะฝากงานกันดีกว่า
ก็ฝากงาน Feed Y Award นะครับ ก็เป็นงานกิจกรรมที่รวมตัวศิลปินคนดังมาแสดงกันโชว์
ใช่ครับก็
เขายังไม่จนถึงเย็นเนาะแต่มีแบบเดินพรมด้วย
เดี๋ยวมีเดินพรมแดงตอน
ก็ จบไปแล้วสำหรับโชว์ของพวกเราแต่เดี๋ยวพวกเราจะมีเดินพรมแดงตอนห้าโมงครับ แล้วก็จะมีศิลปินรุ่นพี่แล้วก็ดารารุ่นพี่นะครับ
อีกมากมายครับงานถึงหนึ่งทุ่มครึ่ง
อีกมากมายนะครับ ใช่ แล้วก็ตอนเย็นจะมีประกาศรางวัลด้วยครับผม
ให้มาลุ้นเนาะพวกเรามีเชียร์ใครหรือเปล่า
ครับผม
เฮ้ย
มีมีมีก็มีครับ
โอ้
เชียร์ใครเชียร์ใคร
แต่เชียร์ตัวเองได้ไหม
เรา
เชียร์เชียร์ตัวเองได้ไหมครับ
เข้าเข้าชิงอะไรก่อนเข้าชิง
เฮ้ย
ไม่
อะไร
ยังยังไม่มีครับ
ไม่ยังไม่เข้าชิงครับ
เอ่อ
ยังไม่เข้าชิง
แต่แต่ปีหน้าครับ ปีหน้ามาแน่
นี่
ฝากฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ปีหน้าเจอกันครับ
อ่ะ
สาธุ
เราเออ อี พี หนึ่งเนาะ on ไปแล้วเป็นยังไงบ้างเข้าไปดู feedback
ครับผมก็ เอ่อ feedback จาก อี พี หนึ่งก็ค่อนข้างดีครับเอ่อยอดวิวรวมใน YouTube ก็แตะหนึ่งล้านวิวเรียบร้อยแล้วครับผมก็ดีใจครับที่แฟนๆทุกคนชื่นชอบในซีรีส์ที่พวกเรานำมารีเมคใหม่อีกครั้งหนึ่ง
รับแล้ว นะคะ
ก่อนที่ on ก่อนที่จะ on ออกมาเป็นไงบ้างลุ้นยังไงตื่นเต้นยังไงกันบ้างเล่าให้เราฟัง
ผมรี YouTube ดูทุกวันเลยพี่ <laughs> แบบรีตั้งแต่แบบคนอื่นกินข้าวเป็นอาหารใช่ไหมผมกินยอดวิวเป็นอาหารนะผมแบบรีอย่างเงี้ย
เพราะว่าก่อนก่อนหน้าที่จะ on แล้วก็มีงาน Love Sick Back to School ที่จะฉายในโรงหนังที่สยามภาวลัยครับก็ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ว่าพวกเราได้ดู อี พี หนึ่งร่วมกับคนดูที่ได้ซื้อบัตรเข้าไป ก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าเราก็แทบจะไม่เคยเห็นตัวเองแสดงเลยเนาะมีแค่ใน เอ็ม วี ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นการแสดงแบบจริงจังมันแค่เป็นแบบเป็นภาพ insert เป็นภาพเฉยๆแต่ว่าได้เห็นตัวเองใน อี พี หนึ่งและเห็นเพื่อนๆทุกคนก็รู้สึกดีใจ
ก็ต้องยอมรับว่างาน อี พี หนึ่งของพวกเราที่สยามภาวลัยก็ผลตอบรับค่อนข้างดีมากๆเลยครับ คนก็เต็มโรงเลย
อี พี หนึ่งได้ล้านวิวไปแล้ว มีอะไรจะแบบให้แฟนๆหรือเปล่าเออ
อ๋อ
ก็
ก็
แฟนๆก็รอดู อี พี สองกันด้วยนะครับในวัน
ฝาก เอาเป็นว่าฝาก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 ไว้แล้วกันนะครับอุปิบ
ไปเรื่อยๆครับ
ปีนี้เรายังไม่ชิงปีหน้าขอมาอีกรอบแต่มาในฐานะ นี้ได้ไหมเข้าชิงได้ไหม
ตอน
เฮ้ย
ตอน อี พี หนึ่งนี่คืออยากรอเข้าชิงแล้ว
แล้วก็ต้องคาดหวังไว้ก่อนนะ
ก็ อุอุปิบปีหน้าฝากทุกคนด้วยนะครับ
เฮ้ย เยอะซะด้วย
ถ้าถ้าสมมุติว่ามีวาสนาก็อยากเข้าชิงครับ
อ่ะเราเพิ่งปล่อยเพลงด้วยนะรักษา
เพลงรักษาครับ
ษาเป็นไงบ้าง
นี่ครับนักร้องสามคน
ใช่ป่ะใครร้องบ้าง
พี่ลักกี้
อ่าเป็นไงบ้าง
โต
แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่อ วีเจ
วีเจไม่ได้มาครับ
เป็นยังไงบ้างคะเพลง feedback ดี
ก็ค่อนข้างดี
ก็ผมว่าเพลงตอนนี้ที่ปล่อยไปก็อาจจะต้อง รอผู้ติดตามมาอีกเรื่อยๆเพราะว่าเหมือนอาจจะเป็น เพลงคนอาจจะยังไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่แต่ถ้าแบบเริ่มดูซีรีส์ของเราอะไรพวกนี้เพราะมันเป็นเพลงเปิด
ครับ ครับ
หลายคนก็อาจจะเริ่มติดหูก็อนาคต feedback อาจจะดีขึ้นก็อยากให้ทุกคนช่วยๆติดตามช่วยๆไปฟังกันหน่อยอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
ไม่
เพลง
แล้วแล้วเราแล้วเรามันเป็นยังไงบ้างพอแบบเพลงออกไป
เพลง อ๋อเพลงเพิ่งปล่อยเอ่อ Lyric Official ไปเมื่อวานครับผมผมก็ลองไปดูแล้วครับ ดีครับ
ไหนลองโชว์โชว์สักท่อนได้ไหม
ชอบครับ
ไหนลองโชว์ต้องทนได้ไหม
โชว์สักท่อนได้ไหม
ไว้ก่อน
ขอโต้โชว์หน่อยไหม
โตโต้
ไป
รักบทไงเธอกลับคิดถึงรักบทมันเป็นไปไม่ได้เรื่องแอบรักมีค่าเท่าไรรู้ในยาสำคัญหรือเปล่า
เฮ้ย
กี่วิวดีกี่วิวกี่ล้านกี่ล้าน
โอ้ สองล้านวิวเลย
เฮ้ย
ไม่
น่ารักน่ารัก
ล้านร้อยสิบล้านล้านสิบล้านเดี๋ยว
แล้วสักสิบล้านก็ดีครับถ้าได้ขึ้น
ก็ดีครับ
ล้านแรก
สิบล้านก็ดีครับสำหรับรักษา
ไม่ไม่คาดหวังเป็นยอดวิวแต่ว่าเห็นว่างานนี้เขามีนี่ด้วยนี่ เข้าชิงอะไรนะ เพลงประกอบซีรีส์ยอดเยี่ยม
อ่า ครับก็ปีหน้าก็อาจจะเจอกันได้
ก็ปีหน้าก็ไม่แน่อีกครับ
เอาทุกเพลงเลยเอาทุกอย่างเลย
เราไม่เรา
ครับผมรับหมด
ปีหน้าดูซิ
อ่าก็เดี๋ยวรอดูรอดู
ครับผม
นะคะอ่ะฝากเนี่ยฝากให้แฟนๆดูเนาะ อี พี ต่อไปเออ
ก็วันอาทิตย์นี้นะครับจะมี อี พี สอง on แล้วนะครับ ทางช่องเก้า เอ็ม คอท นะครับ
กดสามสิบนะครับ
แล้วก็
ตอนห้าทุ่มครับผมแล้วก็
ดูย้อน
รับชมย้อนหลัง
ได้ที่ YouTube ช่องเทียร์ไฟวันนะครับ
แล้วก็เวอร์ชัน uncut ที่เดียวที่ไหน
ที่ไอซีนะครับ
ไอซี ครับ
แล้วก็ยังมี Special Content ที่ ไอ ซี อี ด้วยนะครับ
อ่ะ spoil อี
ครับผม
พี สองหน่อยวันอาทิตย์นี้แล้ว
ก็ เอ่อถ้าถ้า spoil อี พี สองเนี่ยถ้าเกิดดู อี พี หนึ่งจบแล้วเนี่ยมันจะมี อี พี สองชื่อว่า อี พี ว่าเอมมันก็จะมีฉากที่เฮ้ยไอโอม สนิทกันมันใกล้กันได้แค่ไหนวะ
อุ้ยอันนี้โน่ป่ะครับ
อ่ะ
เอาแล้ว
สนิทกันอันนี้
นี่
อันนี้มันอยู่มันอยู่ในช่วงท้ายของ อี พี หนึ่งครับ
ยังไงนะแล้วเอมจะเจออะไรบ้าง
สำหรับเอมจะเจออะไรบ้างพวกผมก็
รอติดตามใน อี พี สองครับผม
แล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
จะไปเดินสยามกันอีกกี่รอบ
หมายถึงมาเดินงานนะครับ
เออไม่ใช่หมายถึงว่า อี พี สองจะไปเดินสยามกันหรือเปล่า
ไปสยามกับพี่ปะ
มีแน่นอน
หรือเปล่า
ไปสยามกับพี่ปะ
อันนี้คือ spoil หรือเปล่าหรือว่า
ไม่มีชวนเฉย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกลางรายการเลย
ไปสยามต้องจับมือกันเดินหรือเปล่า
เฮ้ย
อุ้ย
อันนั้นจะ special episode ครับ
อ๋อ special episode
เออ
ๆแล้วเราจับมือไหมถ้าไปสยามอะ
ต้องจับมือกันเดินหรือเปล่าไปสยามไม่จับมือบ้าง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
หรือว่า หรือเปล่านะเดี๋ยวมารอดู
รอดูแล้วนะครับ
ครับผม
รอดีรอดูรอดู
อ่ะโอเคโอเคเนาะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่ๆนะครับ
ครับฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
เรียกเลยจะได้ฟัง
โอเคเอาละ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
วิดีโอหรือ
อันนี้ถ่ายรูปใช่ไหม
ตอนนี้ต่อนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
อ่ะต้องไม่จอยนี่ลูกต้องไม่จอย
รบกวน รบกวนตรงกลางค่ะอันนี้นะคะหนึ่งสองสามต้องพี่ก่อนนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ต้องใหญ่ลูก
จอยกับจอย ได้ยัง ขออันนี้นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ เด็กๆต้องใจเลยนะ